ผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ อยู่กันกับเกม Paladins อีกแล้ว <laughs> เอ่อคลิปนี้น่าจะลดเสียงเกมลงหน่อยนะฮะ ไปนั่งดูคลิปเก่าๆแล้วแบบ โอ้ เสียงเกมมันดังเหลือเกินบางทีไม่ได้ยินเสียงพูดตัวเองเลย <laughs> อยากจะบอกว่า channel นี้นี่งานหยาบนะ อัดเสร็จอัพเลย ไม่มีการดูคลิปตัวเองซ้ำด้วย <laughs> เพิ่งมานั่งดู เอ้ยเสียงเกมมันดังเหลือเกิน <laughs> งานหยาบสุดๆ <laughs> คนมันขี้เกียจอะทำไงได้ขี้เกียจตัดอะอัดเสร็จก็อัพเลย <laughs> ขี้เกียจตัดอะ หาห้องกันดีกว่า <laughs> วันนี้เล่นตัวอะไรดีอะ เลือกไปงั้นแหละ เดี๋ยวพอไปเลือกจริงๆก็เลือกคนสุดท้ายแล้วก็เป็นตัวเติมให้ทีม <laughs> แล้วก็กดตัวที่เล่นไม่เป็นแล้วไปโชว์กาก <laughs> ให้ตายแต่โชว์ไก่ไปกี่คลิปแล้วเนี่ย แย่เป็นบ้าเลย <laughs> ไอ้
Terminus.
เทอร์มินัส ไอตัวนี้นี่ผ่านนี่นะ ulti มันมันตายแล้วฟื้น <laughs> ไปตายอยู่กลาง site คนลืมดูดิ เรียบร้อยสองพันหกโห สุดจริง เออมีตัวอะไรน่าเล่นอีกไหมเนี่ย สกาย
Sky.
การโหลดโมเดลมีการ bug เล็กน้อย เล่นเสียง ulti
Don't push your luck. Time's ticking.
damage สามพันนะโยนระเบิดคุ้ม วินวอล์กได้ ยิงพิษได้ <laughs> ปาระเบิดควันได้ ซ่อนเพื่อน หาห้องนานจังเลย <laughs> ให้ตายเหอะคลิปที่แล้วมันหาห้องอย่างไว เป๋ง แย่ใช่ไหม เอาเล่นตัวที่ไม่เคยเล่นบ้างดีไหม อย่างอีนี่ ชาลิน
Sha Lin.
ชาลินก็ไม่เคยเล่น <laughs> เล่นไม่เป็น
Team Deathmatch.
รอโอ้ ทีม deathmatch ทีม deathmatch ไม่ต้องเล่นแท้งก็ได้มั้ง
Select your champion.
โอ้โห ตัวล้วง ตัวล้วง ตัว damage อาจจะต้องเล่นสอง heal นะ อ่า ใช่ใช่ใช่อาจจะ อืม โอเค กู heal ก็ได้ <laughs> ปิ๊บ
Customize your champion.
เล่นตัว heal ก็ได้
It's about time, honestly.
โอ้โห skin อย่างกาก <laughs> อันอื่นก็ไม่มีปัญญาจะซื้อแย่ว่ะ ตัวนี้มียิงระเบิดเป็น heal ได้นะ ไม่ heal ได้มันต้องอัพ talent ด้วย ใช่ พอ skill คลิกซ้ายเป็นยิงระเบิดนะคลิกขวาแล้วเราคลิกคลิกขวาเป็น heal กดอะไรวะ กด F กด F เป็นโดดตัวเบา ไร้แรงโน้มถ่วง แล้วก็มันมีอะไรอีกวะ ปาระเบิด <laughs> จำไม่ได้ตัวนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวเข้าไปดูในเกมแล้วกัน <laughs> ฝั่งนู้นไม่มีตัว heal เลย เป็น damage สามตัวล้วงสองเนาะ ฝั่งเราตัวล้วงสอง damage สอง heal หนึ่ง ตัว damage ทีมนู้นเป็นลีอานกับออกเตเวีย damage ฝั่งเราเป็นวิกเตอร์กับโดกอสนะ damage ฝั่งเราได้ยิงแรงกว่าพอสมควรนะ ออกเตเวียนี่ค่อนข้างจะยิงเบานะ <laughs> ไม่รู้มัน buff หรือยังนะเล่นล่าสุดยิงเบามากเล่นยากที่เฟกเลย ตัวล้วงอ่ะตัวล้วงที่ไม่รู้ว่าเล่นไม่เป็น
Explosives? Check. Dashing good looks?
<laughs> ไอตัวที่คุณกดๆมันนี่ไม่เคย
Check. And world-renowned skill?
เล่นเลย
Check.
อ่ามันจะมีไอ้นั่นน่ะ นี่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  heal ally เจ็ดร้อยห้าสิบนี่อันนี้ยิงได้ heal
Five, four, three,
combat ตัว medic แล้วก็
two,
up reload เร็วมา
one. Let the battle begin.
อ๋อใช่กด
This will do nicely.
Q มัน heal คลิกขวาไอ้กด Q เป็นโยนระเบิดคลิกขวาเป็น
Prepare for battle.
heal โอเค ดึง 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 เจ๊ อ๋อคลิกขวาเป็นระเบิด Q เป็น heal เอ้ากูจำผิดแล้วเนี่ย
Blood.
เฮ้ยล้วงอย่าล้วงอย่าล้วงขอร้องอย่าล้วง ฮิวแล้วฮิวสู้แล้วฮิวสู้แล้ว
Catch!
ยัย ฮิว โดดหนี ฮิวฮิว อยู่นิ่งๆกูฮิวไม่โดดโอ้ยอยู่นิ่งๆดิเออ <laughs> จะหลบทำไมเนี่ยคนยิ่งยิงไม่แม่นอยู่ไอ้บ้าดิ ดึงดึง ยัย นี่นี่เรา ฮิวฮิวเอามึงจะโดดหลบฮิวทำไมเนี่ยฮิวเออ <laughs> ชอบโดดหลบฮิวจังเลย <laughs> เอาตายโหงแล้ววิกเตอร์โดนอะไรวะเนี่ยเอาโดนก้อนจะตายตายโหงไปหมด
Enemy
อ๋อ
double kill.
ตาย ตายโหงกันหมดเลยผมก็ตาย
Enemy double kill.
โอ้ให้ตายเหอะ
Too fast!
ยัย เกือบโดดตกเหว ฮิวจากระยะไกลฮิวแบบ sniper reload heal ไม่ไปดีกว่า โอ้ย โอ้ ย
Enemy killing spree.
Is not to fight.
โอ้ยเพื่อนๆช่วยมาอยู่เกาะกลุ่มกันหน่อยได้ไหมมันฮิวยากโว้ยมันอยู่คนละที่ทำหอกเลยเนี่ย วิ่งนู่นนะอีปะทู
Kneel.
นิว อาร์มสตอง มาพิวแล้วเกินโว้ยฮิวไม่โดน โอ้ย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  โอ้ยเพื่อน
I can't right now.
Enemy killing spree. I am healed.
This interesting. I did most of that.
Enemies behind us.
I'm not giving up.
Hey, catch!
เอ๊ะ I'm not giving up อะไรวะ ulti ใครวะ เฮ้ยวิกเตอร์เปิด ulti ว่ะ
Like old time.
คีลอฟ reporting เฮ้ยเฮียตกใจวันชิบหาย โอ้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 เชี่ยตกเหวจนได้ ไม่ ตกเหวจนได้กูก็จะไม่ตกเหวนะเชี่ยเลย หิวไม่ ไม่เอาอะโดก๊อตวันพันไอ้ เป็นผงไปเลยเรียน เฮ้ย โอ้ชิต
Here's the catalyst.
ไปแล้วเว้ย
Well played.
ตามมาเอากูจนได้ ไอเวนนี่ โอ้เชี่ย
Not quite yet.
โอ้เกือบ
I will make sure you are remembered. Thank you, healer.
โอ้โย
Gotta go!
โอ้โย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  โอ้โย โอ้เชิด โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขอร้องขอร้อง เออสวยเพื่อนล้างแค้นให้เราด้วย
Mastery.
วิ่งเร็ว speed up speed boost หนี
Enemy
เฮ้ย
Too fast.
double kill.
เอ้าอย่าโดดไม่ขึ้น แม่งเอ้ย โอ้ยเชี่ย ขอร้อง
Enemy killing spree.
ขอร้องอย่าทำผม หนี หนีดีกว่า นำอยู่สามแต้มมาตอนนี้ ยิงไปโดนอะไรไหมเนี่ยไปโดนเลยเอามาฮิวด้วยเฮ้ยฮิว ฮิวฮิวกลางอากาศ ฮิว โอ้ยเชิดหายละ โอ้อันติออเทเวียนะนี่ โอ้ hack map โอ้ยเชี่ยจะตายหาว ดักยิงอะไรนักหนาเนี่ย โอ้เหลือละหนึ่ง เกือบตาย
Eyes up, rear guard.
โอ้โห อันตีอย่างนี้กูตายก็ได้
Enemy double kill.
แม่งเอ้ย
I return from the shadows.
นี่แล้ว I return from the shadow <laughs> ตัวใหม่วัตถุ เอ้าจะ damage มันเท่าไหร่เนี่ย อี
Thank you, healer.
Here's the catalyst.
โอ้ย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 
Not take life for granted.
Double
วู้ฮู้
Witness true mastery.
หมั่นไส้เหลือเกินอีดาบไฟเอาปาก โดนตัวเดียว ไม่เป็นไร
Double
ไม่เป็นไรอย่างน้อยยังโดน โคตรไม่คุ้มเลยแม่งเดินมาบังน้ำหอกไอ้เนี่ยไอ้ดาบไฟเวนี่จะขัดกูไปถึงไหน
Enemy killing spree.
โอ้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 อ่ะอ่ะ ตายโหงรัวๆเลยโอ้ โห อยู่แนวหลังฮิวดีๆด้วย ฮิว ฮิวจะตายฮิวขอฮิวหน่อยฮิวเออฮิวเข้าไปฮิว ฮิวฮิวฮิว ฮิว
Victory.
โคตรตึง โคตรตึงเลยเมื่อกี้เกือบแล้วไง สี่สิบสามแปดโอ้โห ว้าว เยี่ยมยอดเลย โอ้โหแม่งเอ๋ อยู่ประมาณสามหมื่นห้าไงโอ้โหโคตรกาก โคตรกากเลยฮิวได้แค่สามหมื่นห้าเลยวะ แย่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  เจอกันคลิปหน้าฮะบ๊ายบาย อับอายสุดๆ